สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Play with Data เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องสำมะโนประชากรและเคหะปีคศ สองพันสิบ นะครับ หรือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ สำหรับข้อมูลที่ผ่านมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึงปี สองพัน นั้นนะครับ เราสามารถสร้างหมายเลข ไอ ดี จากข้อมูลนะครับ ที่ระบุนะครับ ตำแหน่งนะครับของครัวเรือนนะครับ เช่นภาค จังหวัด อำเภอ ตำบลนะครับ เขต แล้วก็โซนนะครับ รวมไปจนถึงบล็อกหมู่บ้านหรือหมายเลขนะครับ ครัวเรือนนะครับ เราสามารถทำหมายเลขครัวเรือนได้หรือ เอช เอช ไอ ดี นะครับ แต่ว่านะครับในปี สองพันสิบ นะครับ ข้อมูล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมมีนะครับ กลับเป็นข้อมูลที่ไม่มีนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับตำบลให้ นะครับ แล้วก็ข้อมูลท้องถิ่นบล็อกหมู่บ้านหรือหมายเลขครัวเรือนนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงไม่สามารถใช้เทคนิคในการที่จะสร้าง เอช เอช ไอ ดี โดยวิธีเดิมได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลนะครับ พวกนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลเซตนี้กลับ ให้นะครับ new household นะครับ number มานะครับ หมายเลขนะครับ ครัวเรือนที่เป็นแบบใหม่นะครับ เป็น new household number มานะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าดูโดยสายตาเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะใช้ทดแทนนะครับ ข้อมูลนะครับ หมายเลข เอช เอช ไอ ดี ได้นะครับ ก็คือ สามแถวแรกเป็นครัวเรือนที่ หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็ สาม คนถัดมาเป็นครัวเรือนที่สองนะครับ แล้วก็ครัวเรือนที่สามนั้นก็จะมีอยู่ ห้า คนนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องทดสอบดูก่อนนะครับว่า new household number นั้นสามารถใช้ทดแทน household ไอ ดี ได้หรือไม่นะครับ วิธีการทดสอบของผมก็คือนับจำนวนครับ นะฮะนับจำนวนว่ามันมีกี่ record นะครับ แล้วก็ดูจากจำนวนหมายเลขครัวเรือนนะครับว่า จำนวนสมาชิกในครัวเรือนนั้นมีกี่คนพร้อมกับจำนวนนับนะครับ ซึ่งผลการทดสอบก็พบว่านะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ในการทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า อาจจะมีนะครับหมายเลข มีครัวเรือนสถาบันครับ คำว่าครัวเรือนสถาบันก็ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนมหาลัยวัดหรือค่ายทหารนะครับ จะมีการ รวมของจำนวนคนอยู่นะครับทำให้ ข้อมูลนั้นอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับ ผมก็ตัดออกไปครับเหลือนะครับ ผมก็ตัดออกไปเหลือเฉพาะครัวเรือนส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งก็พบว่ายังไม่สอดคล้องอยู่ดีนะครับมันมีความแตกต่างระหว่างจำนวนนับที่ได้ กับจำนวนหมายเลขครัวเรือนนะครับทีนี้นะครับ เราจะทำยังไงเพราะว่าครัวเรือนนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันไม่สามารถจับคู่ครัวเรือนได้ หรือสร้างนะครับหมายเลขครัวเรือนได้ เราก็จะทำการนับเป็นครัวเรือนไม่ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างข้อมูลที่ที่เรามีนะครับ ที่เรามีอยู่ก็คือตัวนี้ครับข้อมูลปี สองพันสิบ นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็คือเขตกรุงเทพนะครับ เราจะเห็นว่านะครับตำบลไม่มีนะครับ ตัว ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็หมายเลขครัวเรือนไม่มีนะครับ ดังนั้นเราจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะนะครับแต่เขาให้นะครับ new household number มานะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่านะครับ ตัว new household number นั้นจะสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ เทสง่ายๆนะครับดูด้วยสายตาก่อนนะครับ สำหรับสามคนแรกนั้นเป็นครัวเรือนเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูข้างหน้านะครับ อันนี้นะครับเป็นสามคนครับโอเคครับแล้วก็มีหมายเลขครัวเรือนนะครับอันดับนะหนึ่ง สอง สามก็ถูกต้องครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สามคนก็หนึ่ง สอง สาม อ่าครัวเรือนถัดมาปีห้านะครับ ก็พูดง่ายๆคือสาม สาม ห้า ห้านะครับ อ่า สาม สาม ห้า ห้าแล้วก็สามนะครับ อ่าถ้าเรามาดูที่ตัวนี้นะครับ อ่าหมายเลขครัวเรือนนะครับ อ่าสาม สามนะครับ สามแล้วก็ห้านะครับ แล้วก็ห้าอ่านี้ไม่ใช่อ่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สาม หนึ่ง สอง สาม ฮะดูเผินๆแล้วน่าจะใช้ได้ครับ นะดูเผินๆน่าจะใช้ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่านะครับดูแค่ สี่ห้า ครัวเรือนเนี่ยน่าจะใช้ได้แต่เราคงจะทดสอบทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะว่า ข้อมูลทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อน นะครับ ห้าแสน ครับ ห้าแสน ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน record นะครับเรามานั่งไล่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ อ่าเราจะต้องใช้เทคนิคในการตรวจสอบที่มันที่ชัดเจนกว่านี้ มากกว่าการไล่ดูเพียงแค่นะครับ สี่ห้า ครัวเรือนหรือ สี่ห้า หลังนะครับ วิธีการนะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างหมายเลขครัวเรือนขึ้นมาเองได้นะ นะครับเขามีตัว new household number ให้เราก็อาจจะลอง test จากตรงนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราอาจจะดูที่นะครับเรามีจำนวนสมาชิกในครัวเรือนครับ จำนวนสมาชิกในครัวเรือนเราก็จะนับดูนะครับ เรานับดูแล้วก็วิธีการก็คือนะครับเราก็ใช้นะครับ household นะครับ aggregate data ให้เขานับให้นะครับ เบรกด้วยตัวไหนนะครับเบรกด้วยจำนวนนะครับ หมายเลขครัวเรือนที่เรามีนะครับ ดูซิว่าอ่านะครับ new household number นะนะครับ แล้วก็นับดูในที่ end break นะครับ แล้วก็ตอบโอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการนับได้แล้วนะครับ กลับมาที่ Data นะครับ เราจะมี นะครับจำนวนครัวเรือนละนะครับ โอเคครับ นี่คือครัวเรือนนะครับ เรา test โดยเอาจำนวนสมาชิกนะครับสร้างตัวแปรทดสอบขึ้นมานะครับ แล้วเอาจำนวนนะครับ จำนวนคนในบ้านนะครับจำนวนคนในบ้านตอนนี้มันเป็นข้อความอยู่นะครับ นะจำนวนสมาชิกในบ้านเป็นข้อความอยู่ เอามาใช้ไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น number ก่อน มันเป็น string อยู่นะครับ จำนวนสมาชิกในบ้านก็คือตัวนี้นะครับ เป็น string อยู่นะครับ ต้องต้องเปลี่ยนเป็น numeric ครับ เปลี่ยน numeric นะครับ เราตอบโอเคครับอตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ transform compute นะครับ เป็น ผมสร้างเป็นตัวแปรทดสอบแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นจำนวนสมาชิกนะครับในครัวเรือนนะครับ แล้วลบด้วยนะนะครับ สิ่งที่เรานับได้ครับ ก็คือ end break นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ได้ละนะครับ ดูที่ frequency ของ test ดูนะครับว่า มันมีผลเป็นยังไงบ้างนะครับ frequency ของ test นะครับ ผลปรากฏว่ามีตัวเลขโอ้โหลบ สี่พันสี่ร้อย นะครับ แสดงว่านะครับมันมีอะไรเอ่ย นะครับ มันมีครัวเรือน บุคคลด้วยนะครับ ครัวเรือนบุคคลด้วย ประเภทครัวเรือนนะครับ ผมเอาเข้ามานะครับ ตัวนี้ test ผมเอาออกไปก่อนนะครับ เราจะเห็นว่านะครับมีครัวเรือนกลุ่มด้วยหรือนะครับ ประเภทครัวเรือน อะไรนะที่เป็น ลักษณะหน่วยเช่นโรงเรียนมหาลัยหรือว่าค่ายทหาร นะครับ คือบางมหาลัยก็จะให้นักนักเรียนเนี่ยทำการโอนนะครับทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ ในครัวเรือนกลุ่มนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นค่ายทหารวัดหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะสถาบันนะครับเป็นครัวเรือนสถาบันอย่างนี้นะครับ ก็จะถูกนะครับ include เข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะดูความแตกต่างระหว่างชายหญิงได้นะครับของคู่สมรสนะครับ ดังนั้นเราจะ ตัดออกนะครับเหลือเฉพาะครัวเรือนเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ลองนะครับ select case ครับ ผม select case ตัวประเภทครัวเรือนนะครับ ประเภทครัวเรือน ประเภทครัวเรือน อันนี้ก็ยังเป็นอะไรครับ เป็นเป็นข้อความอยู่นะ เป็น string อยู่ จะใช้ได้ไหมนะครับ ข้อความ string อยู่นะครับ ดูซิว่าจะดึงมาได้ไหมครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่ง นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น number ก่อน numeric ก่อนนะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนประเภทของครัวเรือนเป็น numeric ด้วยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ data select case ครับ แล้วก็เลือกนะครับ if condition is satisfied เป็นอะไรครับ ประเภทของครัวเรือนเท่ากับ หนึ่ง นะ จากนั้นนะครับใช้ฟิลเตอร์ก่อนนะนะครับ แล้วก็ดูนะครับ test อีกทีหนึ่งครับ frequency ของ test นะครับ เอาตัวนี้กลับไป อันนี้เอาไว้ทดสอบดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ดูที่ test ครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ตัวแรกแสดงว่าบอกเราว่าเหลือเฉพาะครัวเรือนส่วนบุคคลครับถัดมานะครับ อันนี้คือความต่างระหว่างการนับได้กับจำนวนครัวเรือนกับจำนวนสมาชิกในครัวเรือนกับจำนวนที่เรานับได้ เพราะว่ามีความแตกต่างกันครับ มีความแตกต่างกันหมายความว่าไงนะครับ เราก็อาจจะไปดูที่ Data ครับนะดู Data แล้วก็ไปดูที่นะครับเคสสุดท้ายนะครับ ไปดูที่เคสสุดท้ายนะครับ ผมจะดูตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูที่นะครับ data source นะครับ data source ด้วยอะไรนะ source ด้วย ก่อนอื่นเอานะครับ test นี่แหละนะครับ test นะครับเอ่อเอาฟิลเตอร์ไปด้วย เอา test ก่อนนะนะครับ test ก่อน เพราะว่าเราฟิลเตอร์อยู่ เอาเรียงจากมากไปหาน้อยแล้วกันนะครับ จากมากไปหาน้อยอาจากน้อยไปหามากครับดูผลครับ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ในข้อมูลตัวนี้นะครับเรานับได้ เจ็ด นะครับนับได้ เจ็ด แต่ว่าในจำนวนสมาชิกในครัวเรือนที่ที่รายงานนะครับ ยี่สิบเอ็ด ไม่ตรงกันแล้วนะครับ ไม่ตรงกันแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับตัวหมายเลข household ไอ ดี ตัวนี้ household number ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะเอามาเป็น household ไอ ดี ไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องหาทางใหม่นะนะครับ หาทางใหม่ว่าจะทำยังไงดีนะครับเพราะว่าหมายเลขครัวเรือนตัวนี้นะครับ มันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าในนี้เรานับได้ เจ็ด นะครับ แต่ว่าการรายงาน total นะครับจำนวนครัวเรือนนั้นนะครับ มีอยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่เท่าไหร่ดูสิ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่างกันนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ สรุปก็คือหมายเลขนะครับ household นะครับ number ตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับ ใช้แทน household ไอ ดี ไม่ได้นะครับ household ไอ ดี ใช้แทนไม่ได้อ่านะครับ คลิปนี้ก็ปาเข้าไป สิบสอง นาทีแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็จะจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูว่าเราจะสร้าง Household ไอ ดี ขึ้นมาทดแทนยังไงนะครับ วันนี้ก็นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า สิบ นาทีกว่าๆนี้ก็เยอะแล้วนะครับท่านสามารถติดตามงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ